ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
ขอบสนาม Man of the Day นะครับผมเป็นช่วงที่เราจะรวบรวมนักเตะที่จะแมวแวววับเอามาให้คุณได้ชมกันว่าเมื่อวานนี้ใครจะแมวแวววับที่สุดนะครับผมกับผมเบลขอบสนามวันนี้จะเอานักเตะระหว่างคู่เดนมาร์กและเบลเยียมมาฝากกันนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนนะครับผมคาดการณ์กันไปว่าเดนมาร์กนะฮะจะสามารถเอาชนะเบลเยียมได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีริเซนที่ล้มป่วยในแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับผมก็เป็นเดนมาร์กขึ้นนำไปก่อนแต่ถ้าว่าครึ่งเวลาหลังครับหลังจากที่โรเบโตมาร์ติเนสได้เปลี่ยนเกมและส่งผู้เล่นคนหนึ่งเข้ามานะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาชัยยามิชัยมากคนคนนั้นก็คือเควิน เดอ บรอยน์หมายเลข 7 ทีมชาติเบลเยียมนั่นเองครับซึ่งถึงแม้เมื่อวานนี้นะครับผมเควิน เดอ บรอยน์นะฮะจะมีเวลาลงเล่นแค่ 45 นาทีโอ้โหแต่ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้ความร้ายกาจของเดอ บรอยน์ยังถือว่าเป็นของจริงเสมอครับเพราะเมื่อวานนี้นะครับผมหลังจากที่เดอ บรอยน์ลงสนามไปปุ๊บครึ่งเวลาหลังเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเกมให้เดนมาร์กนะครับผมกลายเป็นทีมคนละชั้นกันไปเลยฮะเบลเยียมกลับมาต่อกรกับเดนมาร์กได้แบบเหมือนคนละทีมเลยที่สำคัญครับเมื่อวานนี้นะฮะเขายังมีส่วนร่วมสำคัญกับการทำประตูและยังทำได้อีก1แอสซิสต์ทำให้เบลเยียมนะครับผมคว้าชัยชนะในแมตช์สำคัญไปได้เก็บ 6 แต้มเต็มเข้ารอบต่อไปแบบแน่นอนแบเบอร์แล้วนะครับและนี่คือสถิติของเควิน เดอ บรอยน์ KDB ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับลงเล่นทั้งหมด 45 นาทีสัมผัสบอล 36 ครั้งจ่ายบอลทั้งหมด 27 ครั้งแม่นยำกว่า 74% เลี้ยงบอลทั้งหมด 5 ครั้งยิงตรงกรอบ 2 และยังสร้างสรรค์โอกาสสำคัญอีก 2 ครั้งวางบอลยาวตั้ง 3 ครั้งและยังสามารถยิงได้ 1 ประตูกับอีก1แอสซิสต์เรียกได้ว่านี่คือสุดยอดผู้เล่นที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2020 อีก 1 คนเลยแหละครับและนี่คือ Man of the Day ของศึกยูโรที่ผ่านมา KDB เควิน เดอ บรอยน์และอยากจะถามเพื่อนๆเหมือนกันนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้คิดว่าทัวร์นาเมนต์นี้ยูโร 2020 นี้เควิน เดอ บรอยน์จะสามารถพาเพื่อนร่วมทัพไปถึงฝั่งฝันถึงขนาดจะเป็นแชมป์ในฐานะทีมอันดับหนึ่งของ FIFA Ranking ได้หรือไม่ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะและอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบสนามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและที่ต้องขอบพระคุณที่สุดนะครับผมนั่นคือผู้ใหญ่ใจดีของเราครับผม ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามและพรุ่งนี้นะครับผม Man of the Day จะเป็นใครรอติดตามได้ที่ขอบสนามครับวันนี้ผมเบลขอบสนามลาไปก่อนสวัสดีครับ โช
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม